สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวผมจะอัดคลิปไว้ก่อนเนาะ คลิปน่าจะได้ลงประมาณทุ่มหนึ่งนะฮะ ระหว่างที่กำลังไปนั่งกินข้าวกับแฟนอยู่นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมอัดคลิปนี้ไว้รอเลยแล้วกัน วันนี้อยากจะมาพูดถึงกระแสเงินสดนะครับ Cash Flow กับกำไรจากการทำงานเนาะ ว่าเออจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้สองอย่างเนี้ยมันต่างกันยังไงนะฮะ แล้วมันเหมือนกันยังไงด้วยเนาะ โอเคครับ มาเริ่มกันเลย กระแสเงินสดนะฮะกับกำไรจากการทำงานเนี่ยมันเป็น สิ่งหนึ่งนะที่ไม่ว่าจะทำงานประจำนะครับหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจก็ดีเนาะเราก็ต้องบริหารเหมือนเดิมนะสุดท้ายมากลับมาที่คำว่า management หรือว่าการบริหารอยู่ดี และแต่ละคนก็จะมีการบริหารที่ไม่เหมือนกันอีกนะครับบางคนอาจจะได้ได้เงิน อาจจะเป็นเงินเดือนนะฮะจาก การเป็นพนักงานประจำและในขณะเดียวกันอาจจะทำงานเสริมอีกนะก็มันก็คือธุรกิจอยู่ดีเนาะ คราวนี้ ทั้งกระแสเงินสดนะครับ และก็กำไรจากการทำงานเนี่ย เอาอย่างแรกก่อนนะกระแสเงินสดเนี่ยมันคือการเคลื่อนไหวนะ การไหลของเงินนะที่เข้าและออกจากบัญชีของเราในแต่ละช่วงเวลานะเช่นรายได้จากงานนะครับเงินที่จ่ายออกไปเป็นค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับหนี้สินนะครับหรือว่าการลงทุนนะอ่ะอันนี้มันคือการไหลเนาะถ้าเรามีกระแสเงินสด เป็นบวกนะครับอันนี้เขาก็เรียกว่าอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะแต่ว่าถ้ากระแสเงินสดของเราพอเราหักลบกลบหนี้อะไรแล้วนะครับมันติดลบอ่ะอันนี้เราก็ค่อยมามองมาแก้ปัญหาอีกทีนึงว่าเออมันมีตรงไหนที่จะต้องปรับต้องแก้นะครับคราวนี้มาพูดถึงกำไรของ อ่าจากการทำงานกันบ้างนะครับ กำไรเนี่ยเขาบอกว่ามันอาจจะหมายถึงเงินที่เหลือนะหลังจากหักค่าใช้จ่าย ที่มันเกี่ยวข้องกับการทำงานนะครับเช่นค่าที่พักค่าเดินทางหรือว่าค่าอุปกรณ์หรือว่าหักภาษีไปแล้วนะครับ สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือ อความสำคัญนะครับเกี่ยวกับกระแสเงินสดนี่แหละที่อยากจะหยิบมาคุยกับเพื่อนวันนี้นะฮะ แม้ว่าเราจะมีรายได้ที่สูงนะแต่ว่าเมื่อใดก็ตามถ้า เรามีค่าใช้จ่ายที่สูงตามรายได้ไปด้วยเนี่ยยังไงเราก็จนลงอยู่ดีเนาะเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับเราสร้างรายได้อาเดือนละ หนึ่งแสน แต่ว่าเราสร้างหนี้เดือนละ เก้าหมื่น เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ มันก็เหลืออยู่แค่บาทเดียวใช่ไหมทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่จะมาการันตีนะครับหรือว่าเป็นตัวแปรสำคัญในการที่จะบอกว่าคุณ เป็นคนที่มีกำไรหรือเปล่านะมันก็คือ ค่าใช้จ่ายนะครับหรือว่าเงินที่มันเหลือจากการหัก ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี่แหละ นะครับแล้วมันก็จะเป็นกำไรให้กับเรานะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะทำนะครับก่อนที่เราจะ นำเงินไปใช้จ่ายเนาะเราหาเงินมาได้นะสมมติว่ามีเงินแล้วนะหาเงินจากนั้นเราก็หัก ออมก่อนนะฮะหักออมนะฮะแล้วเหลือจากการหักออมเนี่ยค่อยอ่าไปใช้จ่ายนะครับ หรือ ถ้าคุณเป็นคนที่มีวินัยสูงจริงๆนะเก่งมากเนาะคุณอาจจะหาเงินมาได้นะแล้วก็ใช้จ่ายไปเลยจากนั้นก็มันก็ยังเหลือส่วนที่ เอาไปเก็บเอาไปเอาไปเก็บเอาไปออมได้นะครับแต่ว่า มันก็ต้องเหมือนเดิมอ่ะก็ต้องคุมตัวเองให้ได้จริงๆนะครับบางคนก็ทำได้นะแต่ว่าสำหรับผมผมยอมรับว่าผมทำไม่ได้นะผมยอมแพ้ในเรื่องนี้ผมจึงตั้งระบบอัตโนมัติเนาะเวลาเรามีรายได้มีเงินเดือนเข้ามาเนี่ยผมจะตั้งไว้เลยว่าอ่าหักผมไปเลยนะครับตรงนี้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 ที่เหลือเท่าไหร่ผมก็ใช้จ่ายตามนั้นนะครับมันง่ายเนาะ ยิ่งใครเป็นมนุษย์เงินเดือนยิ่งง่ายนะครับ แต่ว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการก็ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรไม่ได้เขาก็มีการแบ่งจัดสรรปันส่วนไว้อยู่แล้วนะครับ อันที่สองครับก็คือความแตกต่างระหว่างกระแสเงินสดกับกำไรนะฮะบางคนเนี่ยอาจจะเห็นว่าตัวเลขกำไรเยอะแต่ถ้ารายรับ อาอาจจะเข้ามาช้านะครับแล้วก็อาจจะมีหนี้สินอีกก็อาจจะต้อง อ่ามีปัญหาในเรื่องของสภาพคล่องอยู่ดีนะเพราะฉะนั้น สภาพคล่องมันคือลมหายใจนะครับในโลกของการเงินยิ่งเรามีสภาพคล่องที่ดีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของธุรกิจเอง ตัวของธุรกิจเองหรือว่าตัวของบุคคลเองนะครับยิ่งเรา มีสภาพคล่องดีนะก็คือมีกินมีใช้มีเหลือเก็บนะ มันก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยมันง่ายขึ้นเบาขึ้นเนาะไม่ได้เครียดมากแต่ถ้าสภาพคล่องตัวนี้มันแย่นะก็มามองปัญหาเหมือนเดิม การจัดการกระแสเงินสดนะครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนและก็เจ้าของกิจการเนี่ยนะหรือว่าจะเป็นนักลงทุนก็ดีนะ ในท้ายที่สุดแล้ว มันก็จะยุบมาตรงที่ข้อข้อเดิมนะครับก็คือ คุณทำแล้วคุณมีกำไรหรือเปล่านะครับไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานเงินเดือนหรือว่าคุณจะเป็นนักลงทุนนะครับ สิ่งที่คุณทำอยู่นะฮะ มันมีกระแสเงินสดเข้ามาไหมนะฮะหรือว่ายิ่งทำก็ยิ่งติดลบยิ่งทำก็ยิ่งแย่ยิ่งทำก็ยิ่งเจ๊งนะครับ เทคนิคในการบริหารกระแสเงินสดเหล่านี้นะครับ เช่นการกันเงินไว้เป็นเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินก่อนนะไม่ว่าจะเป็นสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีหรือว่าอาจจะเป็นสองปีนะมันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ยรู้สึกว่าเออ อย่างน้อยถ้าเกิดอะไรขึ้นกับหน้าที่การงานของเรานะครับหรือว่าเราอาจจะตกงานหรือว่า เจอพิษเศรษฐกิจนะเราก็ยังอยู่ได้นะตั้งอีกสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีหรือว่าอาจจะเป็นสองปีนะครับจากการที่เรามีเงินเก็บเงินสำรองไว้ตรงนี้นะฮะ การสร้างแหล่งรายได้หลายๆทางอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัวกระจายความเสี่ยงว่าเมื่อใดก็ตามที่รายได้ของเราทางใดทางหนึ่งนะในช่องทางใดช่องทางนึงเนี่ย มันขาดหายไปนะมันไม่ไหลเข้ามาแล้วนะสิ่งที่เราทำได้ก็คือ ก็สร้างให้มันมีหลายๆทางนะ มันก็เลยทำให้ชีวิตของเราเนี่ยไม่ต้องเครียดกังวลมากนะครับหากต้องเจอกับ พิษเศรษฐกิจนะครับหรือว่าการที่จะถูกให้ออกจากงาน เพราะว่าเราได้มีแผนที่สองแผนที่สามไว้รองรับอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องธรรมดาที่เรื่องเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราวางแผนเตรียมการเพื่อที่จะรับมือกับเรื่องแย่ๆนะครับเวลาที่มีวันดีๆเนี่ยก็พยายามคิดถึงเรื่องแย่ๆไว้นะฮะแล้วจากนั้นเนี่ย ชีวิตก็จะไม่ค่อยเจอกับเรื่องแย่ๆสักเท่าไหร่เนาะเว้นแต่ว่า เรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอันนี้ขึ้นเนี่ยแล้วเราไม่ได้เตรียมการนะครับแล้วเราก็ รู้สึกว่าอยากจะมองข้ามตรงนี้ไปนะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมัน มันมองข้ามไม่ได้เลยมันเป็นเรื่องที่ยังไงคุณก็ต้องเจออยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ผม ได้เรียนรู้มาก็คือยิ่ง เราใช้ชีวิตไป นะฮะ แล้วเวลาก็ผ่านไปบวกกับอายุของเราที่เพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ในวันนี้คุณอาจจะเป็นเด็กคนหนึ่งที่เรียนอยู่ใน โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นม.ต้นม.ปลายนะครับหรือว่าคุณอาจจะเป็นนักศึกษาอยู่นะฮะ หรือว่าคุณกำลังเป็น first jobber นะเพิ่งเริ่มต้นทำงานหรือว่าคุณกำลังจะประกอบธุรกิจอะไรใหม่ๆนะฮะ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ลืมมองไปว่าเออรอบๆตัวเราเนี่ยก็มีคนแบบนี้เหมือนกันนะคนที่เขากำลังสร้างชีวิตนะครับกำลังต่อสู้อยู่เนาะ แล้วโลกมันก็จะประกอบไปด้วยคนอย่างเงี้ยครับหลายรูปแบบมากเนาะแต่ละแต่ละคนก็จะมีความชอบนะมีความรัก ในงานนะครับในกิจกรรมที่ตัวเองเนี่ยอยากจะทำนะบางคนก็อยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นแบบนี้นะครับมันเป็นเรื่อง ของปัจเจกนะเพราะฉะนั้น เงิน หน้าที่ของมันมีอย่างเดียวครับก็คือ เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน นะในสิ่งที่เราอยากได้อยากจะมีอยากจะเป็นใช่ไหมฮะ แล้วมันต้องมีเงินสักเท่าไหร่ล่ะมาถึงจะ ตอบโจทย์เรานะฮะอันนี้ก็ แต่ละคนก็จะมีไม่เหมือนกันละ ผมก็เลยอยากจะนำเสนอนะฮะสิ่งที่เรียกว่าการวางแผนการเงินล่วงหน้าเนาะไม่ว่าจะเป็นสามเดือนหกเดือนหรือว่าหนึ่งปีสองปีก็ได้อะว่าเออชีวิตต่อจากนี้เราต้องเจอกับค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่น เราเรียนจบมัธยมนะครับแล้วก็กำลังจะเข้าเรียนมหาลัย ตอนนั้น เราก็รู้สึกว่า เออ อ่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ยังไม่มีกำลังพอนะที่จะส่งเสียเรานะผมก็เลยเบียนเบียนเข็มไปอีกทางนึงก็คือโอเคถ้านั้นเราไปทำงานหาเงินไหมแล้วก็นำเงินที่หามาได้เนี่ย จัดสรรปันส่วนนะกินส่วนหนึ่งเที่ยวส่วนหนึ่งแล้วก็เอามาเก็บไว้เพื่อที่จะเรียนต่อในมหาลัยอีกส่วนหนึ่งเนาะ เราคิดได้อย่างนั้นปุ๊บเราก็รู้ว่าโอเคอันนี้คือโจทย์เรานะซึ่งทุกๆปีที่ผ่านไปโจทย์มันก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วเนาะพอเราผ่านขั้นตอนนะครับ process ที่เรียกว่าการเรียนเสร็จเนาะเราก็ต้องทำงานเราก็จะมามองดูว่าโอเค การที่เราจะมีงานประจำทำนะ อ่าตอนแรกที่เริ่มต้นทำงานเนี่ยเราก็คงจะยังปรับสภาพตัวเองยังไม่ได้ อ่ายังไม่สามารถเข้ากับ งานได้หรอกนะฮะเรายังไม่เก่งหรอกในบัดเดี๋ยวนั้นแต่ว่ามันต้องใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนหรืออาจจะเป็นสามเดือนนะเพื่อ อ่าที่จะผ่านโปรตรงนั้นไปเพื่อที่เราได้ทดลองงานแล้วเรารู้สึกว่าโอเคเราเข้าใจในเนื้องานที่เราจะทำและเรา มีความรู้ความสามารถมากพอที่จะทำงานแล้วมันตอบโจทย์กับ เจ้าของบริษัทได้นะครับแล้วเขาก็ยอมที่จะจ่ายเงินตอบแทนกับเรามาสิ่งที่มัน work ในการทำงานประจำก็คือ อ่า เวลาที่เราเรียนเนี่ยเราต้องเสียเงินจ่ายค่าเทอมใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราทำงานประจำเนี่ย เราได้เรียนรู้ จาก หน้างานจริงๆนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้ว พอเราเรียนรู้เสร็จปุ๊บเนี่ยคนที่เขาจ้างให้เราเรียนรู้เนี่ยเขาก็ยังจ่ายเราเป็นเงินเดือนอีกผมรู้สึกว่ามันได้สองต่ออ่ะคือหนึ่งเราได้รู้จักและทำความเข้าใจเกี่ยวกับโลกของการทำงานนะครับ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการหักจ่ายภาษี อ่า ไม่ว่าจะเป็นภาษีสังคมหรือว่าภาษีที่รัฐบาลต้องหักไปนะครับ มันก็เลยรู้สึกว่าเออมันคือขั้นตอนหนึ่งที่เราจะต้องผ่านไปเป็นเรื่องธรรมดานะฮะเราทุกคนต้องเจออยู่แล้วเนาะ เพราะว่าถ้าคุณไม่ทำงานบ้านคุณก็ต้องรวยมากหรือว่าคุณอาจจะมีทรัพย์สินอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณก็ ในอดีตนะคุณเคยสร้างมันมาหรือ อาจจะเป็นค่าลิขสิทธิ์ค่าสิทธิบัตรนะฮะค่าเช่าอ่ะแต่ว่า ท้ายที่สุดคุณก็ต้องผ่านขั้นตอนการสร้างสิ่งเหล่านั้นมาอยู่แล้วเนาะก่อนที่มันจะกลายเป็นเครื่องพิมพ์เงินให้คุณนะคุณก็ต้องสร้างมันมาอยู่ดีหรือคุณอาจจะได้รับมันมาเป็นมรดกนะก็เป็นไปได้หมดเลยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าเราได้รับมาแล้วเรามีการบริหารจัดการนะครับเราเข้าใจว่าเออมันสร้างเงินยังไง มันทำเงินยังไงมันทำกำไรยังไงนะฮะ เนี่ยแค่นี้แหละเราก็ไม่จนละเนาะแต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ ถ้าจะบอกว่าโอ้ผมทำไม่ได้หรอกครับพี่ผมไม่มีโอกาสผมไม่มีนั่นไม่มีนี่นะฮะก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมก็ไม่ได้มีโอกาสอะไรผมก็ค่อยๆสะสมค่อยๆทยอยทำนะค่อยๆสร้าง ช่อง YouTube ที่เราทำทุกวันนี้นะฮะ เราก็เคยมีคนติดตามศูนย์คนมาก่อนแล้วมันก็กลายมาเป็นสามคนเป็นสิบห้าคน เป็นเก้าสิบคนแล้วก็เป็นหนึ่งร้อยคน วันหนึ่งมันก็เป็นพันคนนะวันนี้มันก็เป็น หนึ่งหมื่น คนเนาะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับมันคือขั้นตอนที่ เราจะต้องผ่านเราจะต้องผ่านเนาะมันคือขั้นตอนที่เราจะต้องผ่านไปนะเป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้น ทุกๆจังหวะของชีวิตนะก็เป็นแบบนี้แหละหลังจากที่เราเรียนจบนะมีงานมีการทำแล้วโอเคเรามีหน้าที่การงานที่มั่นคง ทำงานหาเงินนะครับ ตอนแรกก็เป็น first jobber ใช่ไหมเป็นเด็กจบใหม่ทำงานเนาะ ทำงานไปสักแป๊บหนึ่งอ่ะก็จะมองถึงเรื่องของการสร้างครอบครัวแล้วนะครับแล้วอ่ะจะแต่งงานยังไงจะมีลูกยังไงจะซื้อบ้านยังไง เนี่ยมันก็จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่คุณจะต้องผ่านไปนะครับ สิ่งเหล่านี้ มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้า อ่าคุณไม่ มองเห็นอนาคตนะครับว่าชีวิตกำลังจะเจออะไร แล้วก็มาเตรียมการวางแผน แล้ววันหนึ่งที่คุณ ทำงานเสร็จแล้วนะครับ มีครอบครัวเรียบร้อย ส่งลูกเรียนจบ ส่งเสียพ่อแม่นะครับ พ่อแม่ก็ ถึงแก่ความตายใช่ไหมฮะ เราก็ กลายเป็นคนหนึ่งที่จะต้องเจอกับสิ่งที่เรียกว่าเกษียณนะครับ ซึ่ง พอเราอายุมากนะฮะ อาจจะเป็น หกสิบ ปีเนาะ ถึงเวลาที่เราจะต้องได้พักและต้องหยุดแล้วนะฮะ จากการทำงานเราไม่มีแรง นะฮะ ที่จะ อาจจะต้องทำงานต่อเนาะ อาจจะเหนื่อยมากนะ ร่างกายอาจจะไม่ไหวก็ต้องหยุดก็ต้องพักนะคำถามก็คือเราจะเอาเงินที่ไหนนะในการที่จะดำรงชีวิตอยู่ถ้าเรายังไม่ตายนะครับ ตั้งแต่อายุ หกสิบ ที่เราต้องเกษียณไปเนี่ย มันก็เลยเป็นคำถามนะที่ สะท้อนกลับมาว่าโอเค เรามีเวลาทำงานอยู่เท่าไหร่นะเราต้องเก็บเงินเท่าไหร่ แล้วเรารู้จักเครื่องมืออะไรบ้างที่จะ พาเราเนี่ยไปถึงจุดหมายเหล่านั้น นะมันก็เลยสะท้อนกลับมาว่าโอเคถ้าไม่เตรียมการไม่วางแผนเนาะ อ่ะยกตัวอย่างเช่นอย่างเรื่องเกษียณเนี่ยนะ อย่างที่โค้ชหนุ่มแกบอกว่า อ่า เงินเกษียณเนี่ยมันก็คือภาพขยายของเงินสำรองนั่นแหละนะ จุดเริ่มต้นเวลาที่เราทำงานเนาะเราก็เก็บเงินสำรองใช่ไหมฮะพอมีเงินสำรองเต็มแล้วเนี่ยปุ๊บอ่ะแผนต่อไปที่เราจะมองก็คืออ่ะอยากจะเก็บเงินเพื่อเกษียณแหละ อ่ะมันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นทีละขั้นทีละตอนนะ step by step นะเพราะฉะนั้น ไม่มีทางเลยที่เราจะกระโดดข้ามไปนะเราก็ต้องค่อยๆทำค่อยๆสร้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะ ผมว่าผมน่าจะ ขมวดปมประมาณนี้แหละนะครับท้ายที่สุดแล้ว ผมยังชอบคำนี้อยู่เหมือนเดิมก็คือเราก็ต้องดูแลตัวเองนะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ลูกเมื่อส่งเขาเรียนจบแล้วนะครับเขาก็มีหน้าที่ต้องดูแลชีวิตตัวเองนะครับรับผิดชอบชีวิตตัวเอง เราก็ไม่ต้องไปรบกวนลูกนะเราก็ดูแลชีวิตตัวเองเนาะก็แยกย้ายกันแบบนี้นะครับ ผมว่า นี่แหละประเทศมันจะค่อยๆขับเคลื่อนไปก็จากวิธีคิดแบบนี้แหละก็คือ ตัวเองสร้างชีวิตนะแล้วก็รับผิดชอบชีวิตตัวเองนะครับโดยที่ไม่ต้องไปหวังพึ่งใครไม่ต้องไปหวังพึ่งว่าอ่าจะต้องให้รัฐนะมาดูแลนะโอ้โหทุกวันนี้รัฐ ยังขาดดุลเป็นสิบสิบปีเลยนะอาจจะยี่สิบปีสามสิบปีด้วยซ้ำเนาะ แล้วถ้ามีคนคิดแบบนี้ นะครับ อาจจะครึ่งหนึ่งของประเทศก็ได้อะผมว่า แนวโน้มที่ประเทศเราจะดีขึ้นก็มีนะครับมันเป็นเรื่องแบบนี้แหละเนาะมันไม่สามารถที่จะมีใครคนใดคนหนึ่งมาแล้วก็เสกว่าเราจะมีชีวิตที่ดีพร้อมกันนะครับทุกคนนะไม่มีทาง <laughs> คนที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ก็มีแค่ตัวเราเองนี่แหละเนาะเรา อยู่กับปัญหานะฮะเราเห็นปัญหาอยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเราก็รู้ว่าเนี่ยมันคือปัญหาของเราแล้วเราจะไปหวังพึ่งให้คนอื่นแล้วมาช่วยแก้ นะทำไมเราไม่จัดการปัญหาเองซะล่ะนะฮะไม่ต้องไปบ่น นะเลิกบ่นแล้วก็ทำ นะทำเอาที่เรารู้แหละวันนี้เรารู้แค่นี้เราก็ทำแค่นี้ไปก่อนนะ เออแล้ววันหลังเราได้เรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะผมเชื่อว่า มันก็คงจะไม่มีอะไรที่อยู่ยังไงก็จะอยู่อย่างนั้นหรอกมันก็จะต้องปรับต้องเปลี่ยนเป็นเรื่องธรรมดาครับวัฏจักร ของโลกนี้มันก็เป็นแบบนี้แหละเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปและอันสิ่งใหม่ก็จะเกิดขึ้นมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ใช่ไหมมันไม่มีอะไรที่จะยืนค้ำฟ้าเลย เนาะก็ มีแค่นี้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวก็เตรียมตัวไปกินข้าวกับแฟนแล้วนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ